พี่ลุงมันดุกดิกมากเลยนะ
มันดุกดิกมาเลย
ดูเลย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรมาสัมผัสผมอะครับ
เอาละครับ
Blind Traveler.
โอ้โหตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดวงเวียนปลาพยูนนะครับ
เหมือนปูไข่นะ
อ่าปึ๊บ
ใช้ไฟส่องดูเราจะรู้หมดว่าภายในมันเป็นอย่างไร
วันนี้เรามีไกด์ของเราสวัสดีครับพลอยครับ
สวัสดีค่ะ
เราอยู่ร้านอะไรเนี่ย
อ๋อไม่มีชื่อร้านครับ
ไม่มีชื่อร้านเป็นร้านขายปู
ทำไมมันเดินยังเดินได้อยู่ล่ะครับนั่นน่ะ
เดินได้ปูสดมากนี่พี่น้องดู
ครับ เพราะปูนี่มันต้องเป็นครับ
อ๋อ
ถ้าปูทะเลตายมันจะหมดเนื้อ
อ๋อ
เขาเรียกปูอะไรครับตัวนี้ครับ
ปูทะเลครับ
ปูทะเลนะครับผม
ครับ
แล้วถ้ามีผีทะเลมีไหมครับ
สีทะเล
อือฮะ
นี่ครับสีทะเล
อ๋อ
นี่ครับ
ขายยังไงครับ
โอ้ยนี่ดุกดิก
อันนี้โลละสี่ร้อยครับปูเนื้อ
อ๋อไหนครับขอสัมผัสได้ไหมครับพลอยครับ
ได้เลย
อ่าตรงไหนเอ่ยตรงไหนเอ่ย
อันนี้ปูไข่ครับ
เออเฮ้ยพี่ลุงมันดุกดิกมากเลยนะ
ห้าร้อยห้าสิบ
มันดุกดิกมาเลย
ดูเลย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรมาสัมผัสผมอะครับ
เอาละครับ
โอ้ยขาปูขาปู
เอาครับ ผมยึดกล้ามไม่ให้แล้ว
เอายึดกล้ามไว้ให้แล้วอ่ะไม่ต้องกลัวนะ
อ่า อ่าอ่านี่มือผมนะคนถ่ายเอ้ย
อ่ะเออเออค่อยๆลูบค่อยๆลูบอันนี้อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียคะ
เออโอ้นี่ อ๋อนี่คือตัวเป็นๆเลยเหรอครับ
ตัวเมียปูไข่ครับ
ตัวเมียดูยังไงคะลุงตัวผู้ตัวเมีย
อ่า
นี่ครับตัวเมียมันใหญ่ครับ
อ๋อ
ถ้าตัวผู้มันจะแหลมครับ
โอ้
อ๋อ
อ้าวตัวผู้ครับ
เออตัวผู้โอ้ยแต่กล้ามมันอ้วนมากเลยนะพี่น้อง
โอ้นี่พลอยถืออยู่เหรอ
นี่ดูคุณลุงถือ
อ๋อคุณลุงถือนะครับ
คุณลุงไม่กล้ากลัว
อ้าวอันนี้ปูไข่
ขายยังไงนะครับขายยังไงครับ
ปูไข่ห้าร้อยห้าสิบครับ
อ๋อขายห้าร้อยห้าสิบต่อโลเหรอครับ
ต่อโลครับ
แล้วก็มีบริการนึ่งด้วยนะคะ
อ่ามีบริการนึ่งด้วย
นี่พี่คนนี้คนนี้
นี่ครับหน้าตาหล่อครับเมีย
หน้าตาหล่อ
อ๋อ
ยังไม่มีครับ
อ่าโอเคครับผมขอบคุณครับอยู่ร้านที่ชื่อว่าอะไรนะครับน้องแมน
เป็นกุ้ยช่ายทอดกรอบ
อ๋อคุณ
เฉยๆเลยฮะ
เออมันมันเป็นไงครับพลอยครับผม
นี่นี่มันเป็นกุ้ยช่ายแบบนี้รูปทรงมันคล้ายๆเกี๊ยวซ่านะคะแต่ว่าไส้ข้างในมันจะเป็นผักกุ้ยช่าย
อ้าวเหรอครับผม อืมเหมือนกุ้ยช่ายน่าอร่อยเนาะขายยังไงครับแม่ค้าครับ
ก็ ละสามสิบบาทค่ะ
ชุดละสามสิบบาทนี่ครับอีกอย่างหนึ่งที่น่ากินนะครับเพื่อน
นี่ครับอีกเป้าหมายหนึ่งร้านที่เรามาน้องพลอยครับ
อันนี้
คืออะไรมั่งครับนี่
อันนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะกับแกล้มชั้นดีของพวกเรา
ๆเฮ้ยเหรอ
ไม่ใช่
เห็นเมื่อกี้ได้ยินบอกมีเต็มเม็ดกับครึ่งเม็ดมันต่างกันยังไงครับแม่ค้าครับอ๋อ
เอาเต็มเม็ดเออ
อ๋อเต็มเม็ดเนาะอันนี้อะไรครับพลอยครับ
อืมปลาหมึก
หมึกกระดองเหรอ
ปลาหมึกกระดองเนี่ยใหญ่ดูฝ่ามือนะใหญ่กว่าฝ่ามือเห็นไหม
โอ้แล้วมันมีอย่างอื่นอีกไหมครับร้านนี้
แล้วก็นี่แทงยาวไปเลยค่ะนี่ตรง้หาดยาวไปเลยเห็นไหม
โอ เต็มไปหมดเลยนะ
เออราคาก็ไม่รุนแรงนะ
ทะลงทะเลหมดทุกอย่างเลยเหรอเนี่ยมีอะไรมั่งครับพลอยบรรยายนิดนึง
อันนี้มีปลาหมึกกระดองค่ะตัวใหญ่ๆอันนี้ราคาโลละสองร้อยนะอืมใช่มีกุ้งหอยนางรมมีปูปูทะเลอะค่ะ
อ่า มีกุ้งมีกุ้งมีหอยนางรมมี โอ้ อ๋อโอ้
มีปูดองตำส้มตำ
ร้านนี้ขายของเยอะเลยอ่ะ
อ่ามีหอยหวานด้วย
โอ้ ตลาดนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยจันทบุรีเนาะ
ใช่ตรงวงเวียนปลาพะยูน
โอเคเดี๋ยวเราไปต่อร้านอื่นกันหรือเราจะเอาร้านนี้เลยครับน้องพลอย
เอาร้านนี้เลยเอาร้านนี้เลยเอาปลาหมึกร้านนี้มันตัวอ้วนดี <laughs>
ร้านนี้เลยนะ อ๋อโดนดี น้องแมน น้องแมนอนุมัติไหมน้องแมน
ครับ
อนุมัตินะ
ได้เลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขนมหวาน อย่างหนึ่งที่ผมสนใจก็คือแฟงเชื่อมนะครับ แฟงเชื่อม สีเขียว ฟักแฟงแตงกวา แต่เขาเอาแฟงเนี่ยมาเชื่อมนะครับ
มาก็ต้องกินผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพฝรั่งบ้านนะครับ ลูกมันเล็กกระเตี้ยวเดียวเองเนาะแต่เขาบอกว่าไม่ฉีดยาไม่มีสารเคมีนะครับผม
นี่อีกหนึ่งเป้าหมายของเรานะครับ
ร้านนี้
ของชอบของทุกคนปลากระพงทอดน้ำปลาสวัสดีครับแม่ค้าครับ ขายยังไงครับผม
ชุดละสองร้อยห้าสิบค่ะน้ำจิ้มแถมฟรีเลยค่ะพี่ร้อนๆทอดใหม่ๆตัวใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ย
อ๋อ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ โอ้โห
ปลาจะไซส์ตัวใหญ่
นี่นี่นี่ตัวแบบนี้ตัวแบบนี้นี่นี่แม่ค้าโชว์
ปลาเราจะตัวใหญ่
โอ
แม่ค้าโชว์
มาก
้
โอ้เป็นไงล่ะ
ปลาจะไซส์กิโลสอง
โอ้อันนี้เราสั่งไปกี่ตัวครับเนี่ย
สามตัวไปเลยเน้น
สามตัวลดหน่อยนะครับแม่ค้า
เจ็ดร้อยเลย
โอ้โห ขอบคุณครับพลอยครับ นี่คืออะไรครับผม
ๆเอออันนี้คือ
ไข่หมึกย่างจ้า
อ่า
ไข่หมึกย่างจ้า
ไข่หมึกย่างมันเด็ดและอร่อยตรงไหนครับป้าครับ
เด็ดและอร่อยตรงที่เป็นไข่หมึกแท้จากเจ้าหลาวเลยนะจ๊ะ
โอ้
เออ
แล้วทำไมแถวนี้ถึงเรียกว่าหมูดุดนะครับป้าครับ
มันมีสองตำแหน่งค่ะ เจ้าหลาวหมูดุดคลองขุดค่ะ แต่อยู่ในอำเภอท่าใหม่จ้า
อ๋อ ครับผม
โอเค
อ่ะถ้าไม่อร่อยคืนได้ไหมครับ
ได้จ้า
อ่ะเอาเหรอ
สินค้ารับคืนนะคะ
ขอบคุณ ไม้เท่าไหร่ครับผม
จ้า
ไม้ละสิบบาทนะครับขอบคุณครับโอ่งนะครับเขาบอกสมุนไพรเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมถึงสองเท่าสามเท่าสี่เท่า
โอ้ไก่อบโอ่ง
นี่ครับ แม่ค้ากำลังปิ้งอยู่นะครับผม มีแบบจะเป็นไม้และเป็นตัว ตัวละสองร้อยเหรอครับผม โอ้โห
เนี่ยอันนี้คอเป็ด
เหรอครับ อ่าแล้วมี
นี่ค่ะเอาใส่ถุงใส่ถุงแล้วกัน
อืม แหมน่ากินจังเลยนะครับ มาตลาดที่จันทบุรีกันแล้ว
Blind Traveler.